ค่ะวันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มตอนนี้ กำลังจะไปเรียนแล้วนะคะ นี่ เออเป็นกล่องสุ่มไทยเบบี้ เป็นที่แบบเป็นพวงกุญแจนะคะ เออ ในห้างมันเก้าร้อยเก้าสิบบาท นี่ อยากได้ ฮะ
ยาเสพติด
เออ โหดนะ
แป๊บนึง
มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมกับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้
นี่ ได้ตัวนี้แต่เป็นกระต่ายสีฟ้า
มีเรื่องของปัญหา
ไม่ตัวนี้ก็ได้
ยาเสพติดที่รัฐบาลก็ยังคงแก้ไม่ได้ มีเรื่องของปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆก็ยังแก้ไม่ได้
มา เริ่มแกะ โอ้โห คือชอบมากคือชอบกล่องมาก
เลยว่าปัญหาใหม่
อันนี้ยี่สิบบาททุกคน ทุกคนโรงเรียนเขาสอบ โรงเรียนทุกคนสอบวันไหนกันบ้าง โรงเรียนเราสอบวันพฤหัสกับศุกร์
ดูออกเหรอ ไม่รู้ว่าเขา
แกะกัน
ปิ๊งปังข้ามสายพันธุ์กันหรือเปล่า
โอ้ย ใช้กรรไกรแล้วกัน
อันนี้ครับ อันนี้ที่กาวเป็นคางดำแล้วครับ อันนี้คือปลาลิงแต่ลักษณะ คางดำครับ
กลับมาอีกครั้ง
โอ้ย
ตามอำเภอจานอาสาพาเที่ยวครั้งที่สองเปิดรับสมัครผู้ร่วมถึงสิบคู่
แกะไม่ได้อ่ะ โอเคใช้มือแกะก็ได้
วันนี้ถึง สิบ สิงหาคมนี้เท่านั้น ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง เฟซบุ๊ก ตามอำเภอจานวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้
โอเคได้แล้ว ได้แล้ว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  อีกนิดเดียว คือมันแกะยากมากทุกคน
มีแอลคานิทีน
โอเค
มีวิตามินเกลือแร่
โอ้ย
และมีคอลลาเจนเพราะวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟ
เอาทำอะไรอีก
แกะไม่ได้อ่ะ
เอาก็ใช้กรรไกรสิลูกคัตเตอร์ไง
หรือว่ามีคัตเตอร์
เออ
นี่คัตเตอร์
ระวังมือ
คัตเตอร์แกะลงไปนี้
แจกทองทุกวันสะสมแต้มวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ได้แล้ว มา เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน
หกสิบเจ็ด ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวพันไถไมโอครีมบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายตัวอย่างเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศสพร้อมเพื่อเลือกทางที่ใช่
เป็นสีอะไร อยากได้สีฟ้ามากเลย
เพื่อก้าวไปให้สุด เพื่อทุกจังหวะของชีวิตปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ไมโอครีม
หลับตาดู <gasps>
เพื่อนที่พร้อม
นี่ตัวที่เราอยากได้ปะ ใช่ไหม ทำไมตามันเป็นอย่างนี้
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว แอร์เล็ก
ทำไมมันตามันเป็นอย่างนี้ทุกคน
ยา ท้องเฟ้อไส้โต กินยาวนาน
โอ้ย
เอ็กซ์
ดูตามันที่น่ากลัว
แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี ดี เอช เอ
มูฟไปกับยาริสด้วยดีลพิเศษสุดๆ
เฮ้ยมันน่ากลัวมากไม่
แล้วลุ้นมาเจอกับพวกเราได้ที่ไหน
จะใส่ก่อนนี่เขามีใส่มาให้ด้วย
ลงทะเบียนถึง สี่ สิงหาคมนี้
ใส่เป็นหัวมัน โอ๊ย
รู้ใจประกันภัย
เราใส่ แค่
ลดความ
อ่ะ
เหลือนิดเดียว
สวัสดีครับ
ใช้รู้ใจเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเต็มห้านั่งหงุดหงิดเท่าไหร่คะ
สี่จุดเจ็ด ได้ครับ แล้วของคุณล่ะครับ
มันใส่ไม่
อันนี้เต็มห้าเลยค่ะ
อ๋อสามนาทีแล้วเหรอ
สี่จุดเจ็ด กับ ห้า เนี่ย
วิไม่ได้
ไม่ต่างกันเลยนะครับ
เดี๋ยวอันนี้เขาจะไม่ให้เข้า
เพราะคุณรู้ ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิด
โอ๊ยบ๊ายบายค่ะทุกคน
เหลือแต่ความประทับใจ
ใช่